เหลือฆาตกรเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น ข้าก็จะล้างแค้นให้พ่อแม่ของข้าได้สำเร็จ งานนี้แหละ มันไม่รอดแน่ มณีอยู่ไหนเนี่ย ทำไมฉันไม่เห็นเลย มณี มาอยู่นี่เองเหรอ มาแล้วเหรอ เจ้าคือฆาตกรที่ฆ่าพ่อแม่ของข้า เจ้าตายแน่ มณี เธอ เธอรู้ได้ไงอะ ใครบอกเธอ ไม่มีใครบอกฉันหรอก ตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ฉันหลบอยู่ในซอกถ้ำ และซอกถ้ำนั้นเป็นซอกที่เล็กมาก ข้าจึงแปลงร่างเป็นงูเข้าไปหลบในนั้น และข้าก็เห็นเจ้าฆ่าพ่อกับแม่ของข้า พวกเจ้า ฆ่าพ่อแม่ของข้าอย่างโหดเหี้ยม ข้าจะไม่มีทางปล่อยเจ้าไว้แน่ มณีตายซะเถอะ